สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีค่ำคืนของวันเสาร์ครับที่ สิบสี่ ครับเดือนกุมภาพันธ์ครับท่านผู้ชมสวัสดีวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับแอดมินอยู่ที่ตรงหัวถนนเยาวราชนะครับอยู่ที่มูลนิธิเทียนฟ้าครับนี่ฮะโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิฮะแล้วก็วันนี้ท่านผู้ชมจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศค่ำคืนครับก่อนที่งานเฉลิมฉลองมหาตรุษจีนครับจะเริ่มขึ้นครับเรามาดูบรรยากาศของค่ำคืนนี้ครับซึ่งแอดมินว่าวันนี้ครับเป็นวันเสาร์แล้วก็เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งเพราะว่าเป็นวันแห่งวาเลนไทน์ครับวันแห่งความรักครับ ท่านผู้ชมให้ดูการจราจรครับรถติดตั้งแต่ต้นถนนเลยครับนี่ครับความยาวของเยาวราชครับประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับเป็นวันเวย์ฮะท่านผู้ชมนี่ครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่นี่จะคึกคักมากๆครับอย่างเช่นค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนของวันเสาร์ครับเราจะมาดูบรรยากาศของเยาวราชครับเพราะว่าเราก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสตรีทฟู้ดที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียแล้วก็ระดับโลกแล้วฮะ ท่านผู้ชมถ้าเกิดใครมาช่วงนี้ครับประมาณนี้ครับประมาณสัปดาห์หนึ่งครับที่นี่ครับก็จะประดับประดาไปด้วยนี่ครับไฟแสงสีแบบนี้ครับแต่ว่าในส่วนของการเฉลิมฉลองนะครับปีนี้ทางเยาวราชครับเขางดจัดกิจกรรมงานฉลองเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนนะครับเพื่อ แสดงความไว้อาลัยแก่พระพันปีหลวงนะครับก็จะมีแค่บางจุดบางช่วงครับในเยาวราชก็จะเป็นการแค่นี่ครับประดับประดาไฟแต่ว่าไม่มีการ เฉลิมฉลองที่คึกคักเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะครับ แอดมินว่าค่ำคืนนี้นักท่องเที่ยวครับส่วนหนึ่งคงไปที่หน้าห้างไอคอนสยามครับส่วนหนึ่งก็จะมาที่เยาวราชตรงนี้ครับเพราะว่าที่นี่ครับทุกคนจะมีอาหารหลากหลายมากกันเป็นอาหารข้างทางฮะนี่ครับ ผู้ชมให้ดูครับสุดจะตื่นตาตื่นใจครับจริงๆ ขนาดว่าเราไม่ได้จัดเต็มที่เหมือนทุกปีท่านผู้ชมแต่ว่าได้ให้ดูให้ดูความสวยงามของเยาวราชในยามค่ำคืนครับดูครับ ท่านผู้ชมแต่ปัญหาที่เห็นตลอดทุกครั้งที่มาในช่วงตอนเย็นคือการจราจรที่มันติดขัดแบบนี้ทุกคนนี่ฮะ โอ้โห เดี๋ยววันนี้เราจะพาพาท่านผู้ชมครับไปดูอาหารอย่างอื่นบ้างครับนอกจากคลิปที่ผ่านมาแอดมินพาท่านผู้ชมไปดูข้าวเหนียวมะม่วงครับที่เป็นอาหารที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็น signature ที่ดีมากของบ้านเราครับมาดูว่านอกจากข้าวเหนียวมะม่วงครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ทัวร์ส่วนมากครับก็จะนี้ครับใช้ไกด์ท้องถิ่นครับเพื่อเป็นนี่ครับมาชิมอาหารสตรีทฟู้ดครับหลักๆที่มาชิมก็จะเป็นพวกอ่า อาหารที่ได้รับมิชลินสตาร์ข้างทางครับอย่างพวกก๋วยจั๊บที่นี่ครับก็จะมีมิชลินสตาร์ครับปาท่องโก๋ครับนี่ครับปาท่องโก๋สูตรโบราณครับแล้วก็จะเป็นพวกอ่าผัดไทยครับที่ได้รับความนิยมฮะ หรือบางครั้งนักท่องเที่ยวก็อยากจะชิมนะครับเป็นทุเรียนครับที่นี่ก็มีให้ให้เที่ยวได้ชิมด้วยเช่นกันนะฮะ สิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวต่างชาติครับจะต้องหยุดก็คือการถ่ายภาพนะครับดูครับ คือมันสวยงามมากจริงในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ฮะ ให้ดูนะครับต่างชาติตรงนี้ครับจะเป็นประดับประโดประดาไปด้วยโคมไฟสีแดงตรงนี้ครับสวยงามมาก เอาจริงๆท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นอาหารมิชลินแนะนำก็ได้ครับอาหารทุกอย่างที่ขายเยาวราชครับขายดีแทบจะทุกร้านเลยครับอันนี้จะเป็นพวกเกี๊ยวซ่าครับนี่ฮะแล้วก็จะเป็นพวกปลาหมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดฮะ โอ้ค่ำคืนนี้ ดูครับท่านผู้ชมบรรยากาศ อันนี้ก็จะมีไกด์แนะนำท่านผู้ชมนะครับเป็นกรุ๊ปยุโรปครับขนาดใหญ่ คือมันมีว่าส่วนหนึ่งนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ครับนอกจากจะมาชิมอาหารแล้วครับส่วนหนึ่งก็จะมาถ่ายภาพครับมาถ่ายคอนเทนต์ที่นี่ครับเพราะว่า เยาวราชทุกคนเป็นอาหารขึ้นชื่อมากๆครับระดับโลกจริงนะครับนักท่องเที่ยวต่างนี่ครับมากรุงเทพมหานครครับนอกจากวัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังครับการมาเดินนี่ครับเยาวราชครับในค่ำคืนครับนี่ครับเป็นอะไรที่จะต้องไม่พลาดอย่างแน่นอนครับดูครับว่านักท่องเที่ยววันนี้เยอะแค่ไหน จะไม่เฉพาะนั่นจะฝั่งนี้นะครับฝั่งตรงข้ามให้ดูครับแทบจะต้องไหลกันเลยครับดูครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมให้ดูครับสองข้างทางตรงนี้ถนนเยาวราชครับประมาณระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับคึกคักยิ่งฝั่งตรงข้ามท่านผู้ชมมีทั้งร้านอาหารที่โต๊ะนั่งริมทางแล้วก็เป็นทางเดินเล็กๆแบบนี้ฮะ สำหรับแอดมินแอดมินเคยนำเสนอแล้วทุกคนว่าถ้าเกิดในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับว่าเทศกาลตรุษสำคัญสำคัญครับอย่างตรุษจีนนี่ครับ ควรจะปิดถนนครับในช่วงเวลากลางคืนครับน่าจะช่วงสักประมาณทุ่มหนึ่งถึงประมาณสามทุ่มก็ยังก็ว่ากันไปครับทุกคนเพราะว่าการจราจรมันเยอะจริงๆแล้วแล้วก็นักท่องเที่ยวก็เยอะมากจริงครับนี่ฮะ อย่างที่แอดมินเคยไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับที่ถนนครับวัวลายครับซึ่งเป็นถนนคนเดินวันเสาร์ครับแล้วก็ที่ถนนประตูท่าแพครับเขาก็จะปิดการจราจรครับ แค่วันเสาร์วันอาทิตย์ครับถ้าเกิดที่นี่ทำได้เหมือนที่เชียงใหม่ครับแอดมินว่าน่าจะดีมากๆครับหรือว่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงครับก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้ครับว่าถ้าเกิดเราทำตามที่ จังหวัดเชียงใหม่เขาทำกันครับมันจะดีไหม จะไปดูกลุ่มฝรั่งกลุ่มนี้ครับนี่ฮะ กินอาหารไทยข้างทางนะครับนี่ฮะ แต่ข้อดีของที่เยาวราชท่านผู้ชมอาหารที่นี่ครับราคาต่างชาติคนไทยราคาจะเท่ากันครับแล้วก็ทุกเมนูครับก็จะมีราคากำกับไว้หมดเลยฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆครับ ท่านผู้ชมร้านก๋วยจั๊บนายเอ็กก็จะเป็นอีกร้านก๋วยจั๊บร้านหนึ่งครับที่ขายดีมากๆครับนี่ครับเป็นร้านที่มีชื่อของเยาวราชครับแล้วก็น่าจะมีมิชลินสตาร์แนะนำด้วยครับให้จะมีให้ดูคิวครับนี่ครับคิวต่อครับเพื่อรอนั่งโต๊ะครับดูครับ ท่านผู้ชมจริงๆนักท่องเที่ยวก่อนจะมาที่นี่ครับก็จะรู้ครับว่าอาหารตรงไหนร้านไหนที่แนะนำหรือว่าร้านอาหารอันไหนที่ขึ้นชื่อที่มันดังครับเพราะว่าอย่าลืมว่าท่านผู้ชมทุกวันนี้สื่อโซเชียลครับมันเป็นไวรัลมากๆครับตามพวก TikTok ครับ Instagram ต่างๆนะครับหรือว่าตามช่อง YouTube ครับเขาก็จะแนะนำครับว่าถ้ามาที่นี่ครับร้านไหนที่ได้รับมิชลินสตาร์ร้านไหนที่อร่อยแล้วก็แนะนำให้มานี่ครับอย่างร้านนี้ครับก๋วยจั๊บ ไนน์ เอ็กซ์ นี่ครับนี่ฮะขายดีสุดๆครับทุกคนนี่ครับต้องรอคิวกันยาวมาก ความเป็นไทยๆแบบนี้ท่านผู้ชมมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะฮะ แต่จริงท่านผู้ชมมันเยอะเกินไปมันแน่นเกินไปบางทีมันก็ไม่รู้จะกินยังไงครับมันจะเดินกินยังไงเพราะว่ามันมันแทบจะต้องแบบมันเหมือนกันต้องแบบไหลกันไปทุกคนนะครับบรรยากาศมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้น่าเดินแบบชิลๆอะฮะอย่างเสาร์อาทิตย์วันนี้ทุกคนบรรยากาศมันแน่นจริงๆดูครับ มันก็ยังมีนี่ครับร้านมาขายนะครับตรงสองข้างทางเล็กๆแบบนี้ด้วยดูนะครับ ท่านผู้ชมให้ดูบรรยากาศซอยตรงนี้ครับอันนี้น่าจะเป็นซอยแปลงนามนะครับซึ่งเชื่อมต่อไปยัง เอ็ม อาร์ ที ครับวัดมังกรให้ดูครับทุกคนแน่นมากฝั่งนี้ก็แน่นฝั่งตรงข้ามก็แน่นนี่ครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ เดี๋ยวจะเชื่ออีกทุกคนวันนี้เยาวราชตลาดแตกจริงครับ ทุกคนท่านผู้ชมต้องยืนกินแบบนี้นะครับเพราะว่าไม่มีพื้นที่ครับแล้วก็นี่ครับทุกคนเช่นเดิมครับข้าวเหนียวมะม่วงครับ เป็นเมนูยอดฮิตสำหรับชาวต่างชาติเลยครับ ท่านผู้ชมนี่ครับยิ่งดึกมายิ่งแน่นครับนักท่องเที่ยวก็ล้นมานะครับถึงจะมีที่กั้นเล็กๆแต่ว่าพื้นที่มันแคบมากท่านผู้ชมครับต้องล้ำออกมาตรงนี้เลยดูครับ นี่ท่านผู้ชมก๋วยจั๊บนายอ้วนโภชนาอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งครับที่ ได้รับความนิยมมากๆครับเพราะว่าก๋วยจั๊บที่นี่ได้รับมิชลินครับในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสาม ครับเดี๋ยวไปดูกันทุกคนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างทำไมต่างชาติเขาเลือกที่จะมากันที่นี่ครับนี่ครับ อันนี้คือเป็นโรงหนังเก่าทุกคนเป็นโรงภาพยนตร์เก่านะครับแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นร้านอาหารครับเป็นร้านขายก๋วยจั๊บนี่ครับ มีหมูกรอบมีเครื่องในหมูแบบนี้ครับนี่ครับ ร้านหนึ่งที่นักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้าต้องล้นมานอกถนนตรงนี้ก็คือร้านที่ขายปลาหมึกย่างเจ้าดังเยาวราชตรงนี้ครับน้องกายน้องก้าวน้องกัสให้ดูว่าเยอะแค่ไหนครับนี่ครับลูกค้าที่รอคิวนี่ครับ โอ้โหท่านผู้ชมค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนหนึ่งครับนะครับที่สุดจะคึกคักมีการเชิดมังกรนะครับทุกคนตรงข้ามด้วยครับเป็นการเชิดมังกรเล็กๆเป็นคณะเล็กๆครับนี่ครับ เอาไว้นะครับให้เที่ยวได้ชมครับทุกคนนะครับให้ดู ให้ดูต่างชาติเขาชมดูอะไรกันทุกคนเนี่ย โอ้ my god <laughs> ท่านผู้ชมอยากให้บรรยากาศเป็นแบบนี้ตลอดทั้งปีจังเลยครับนะครับประเทศไทยบ้านเราน่าจะคึกคักแล้วก็มีนักท่องเที่ยวนี่ครับทุกคน <laughs> เยอะเกินทะลุ สี่สิบ ล้าน ห้าสิบ ล้านแน่นอนเลยครับเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชมร้านที่ได้รับความนิยมอีกร้านหนึ่งนะครับต้องเที่ยวต้องต่อคิวก็คือเป็นร้านผัดไทยดั้งเดิมครับโอเคผัดไทยนะครับขายมา เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้วฮะ คุณป้าสองคนนี้เป็นพี่น้องกันนะทุกคนนะครับแล้วก็ขายผัดไทยมาหลายปีครับนี่ฮะรสชาติแบบดีมากๆครับ แล้วราคาไม่แพงมากทุกคน ผัดไทยธรรมดา หกสิบ บาทครับ ถ้าเกิดผัดไทยไก่ แปดสิบ ผัดไทยกุ้งสด หนึ่งร้อย บาทครับ ยิ่งเข้ามาซอยที่ทะลุไปยังนี่ครับแถวๆตลาดพาหุรัตน์ทุกคนนี่ฮะจะมีอาหารทะเลสดๆนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ได้แบบเลือกสรรหากันครับ กุ้งมังกรนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีโต๊ะด้านในแล้วก็ทุกคนให้ดูครับ บรรยากาศด้านในส่วนมาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นชาวต่างชาติครับนี่ฮะเป็นโต๊ะโล่งครับเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะโอ้โห ทุกคนดูดิครับ อาหารไทยครับ ครัวครัวโลกครับ เป็นอาหารที่ต่างชาติครับ จะต้องมาชิมให้ได้ ดูครับทุกคนดูกันสดเลยครับเนี่ยนี่ครับ เป็นทอดมันปลาครับ ทอดกันสดๆทุกคนนี่ครับ โอ้โห ดูดิครับกลิ่นหอมออกมาเลย ชุดเล็กเท่าไหร่ครับอย่างงี้ไหมคะ
สี่สี่ร้อยค่ะสี่สิบ
สี่ร้อยบาท
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท ว้าว look yummy
นี่ยังนี่ทอดมันปลากายไทยแลนด์
อืมไทยแลนด์
บ้านเรา
นี่ครับทุกคน
กายไทยแลนด์
ต่างชาติอะไร
thank you
<laughs>
เดี๋ยวฝรั่งจะบอกว่า fish cake อย่างเดียวไม่ใช่
Fish cake
fish cake อ๋ออ๋อ fish กายอ่ะ
โอเคนี่ไหมคะ
cake คือ fish กายไทย แลนด์
Did you try like this before? You try before like this? You try before?
I I don't speak English.
Oh, sorry. Okay. Where come from?
I'm sorry.
Where come from?
France.
Okay. Bonjour. Bonjour, merci beaucoup. <laughs> Okay. ทุกคนโอ้โห เหมือนซอยนี้ครับ เป็นเมืองขึ้นของต่างชาติไปแล้วทุกคนดูครับ เป็นสตรีทฟู้ดที่นี่ครับ ยืนกินกันจริงทุกคนนี่ฮะ ดูฮะ เป็นเรื่องธรรมดาปกติมากนะครับ ที่จะเห็นแบบนี้ที่เยาวราชฮะ ช่วงนี้ยุโรปยังมาเรื่อยๆครับ ฝรั่งเศสช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงเด็กนักเรียนปิดเทอมด้วยครับ ก็เลยเห็นครอบครัวมาเป็นครอบครัวนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวโปแลนด์ แล้วก็เป็นชาวฟินแลนด์ ชาวเนเธอร์แลนด์ครับ ก็ยังเข้ามาประเทศไทยบ้านเราเยอะมากครับ ที่สนามบินสุวรรณภูมินี่คือเยอะจริงๆฮะแอดมินชอบอาหารที่เยาวราชท่านผู้ชมเพราะว่าแต่ละร้านก็คือจะทำกันสดๆท่านผู้ชมไม่ใช่เป็นอาหารที่แบบทำไว้ค้างแบบหลายหลายสี่ชั่วโมงครับ เป็นอาหารที่แบบว่าแบบสดจริงๆนี่ฮะนักท่องเที่ยวก็เขาก็เชื่อมั่นครับว่าเขากินอาหารที่มันสดนะครับสะอาดแล้วก็ปลอดภัยครับ อย่างพวกสเต๊ะครับ แล้วก็กุ้งมังกรกุ้งล็อบสเตอร์ย่างนะครับ ก็ย่างเห็นกันสดๆครับครับ ไม่ได้เป็นอาหารที่เก็บไว้ค้างคืนฮะ ท่านผู้ชมถ้าแอดมินเป็นต่างชาตินะครับ มากรุงเทพมหานครครับแอดมินก็ต้องมาเยาวราชสักครั้งในชีวิตให้ได้ครับ มาดูความ วุ่นวายโกลาหลครับ ความมีชีวิตชีวาครับ ความเป็นเอเชียอย่างแท้จริงครับ ความมีอาหารสตรีทฟู้ดอาหารข้างทางที่มีเสน่ห์ทุกคนมีเสน่ห์น่าหลงใหลครับ มีความเป็นแบบมีมีชีวิตชีวาครับ อาหารแต่ละอย่างก็จะเป็นอาหารที่บางครั้งต่างชาติเขาไม่เคยเห็นมาก่อนครับ ผลไม้บางชนิดเขาก็ไม่เคยเห็นมาก่อนครับ เราก็สามารถมาเห็นได้ที่ประเทศไทยบ้านเราครับ เยาวราชครับโด่งดังมาหลายปีมากครับ ตั้งแต่เหล่านักร้องคนดังครับมาโปรโมทที่นี่ครับ ก็กลายเป็นกระแสไวรัลแล้วก็ติดกระแสมาเรื่อยๆครับ ยิ่ง ค่ำคืนนี้ยิ่งเป็นค่ำคืนของวันเสาร์ครับ แล้วก็ค่ำคืนของวันวาเลนไทน์ครับ ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวครับมาที่นี่กันเยอะมากๆครับ ประกอบด้วยช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ ก็ยังอยู่ช่วงฤดูไฮซีซั่นครับบรรยากาศก็เลยคึกคักมากๆแบบนี้ฮะ เพื่อนบ้านหรือว่าหลายประเทศครับคงอิจฉาประเทศไทยครับที่เรามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย อาหารการกินที่หลากหลายครับ จะกินแบบหรูๆหรือกินแบบข้างทางแบบนี้ครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ เป็นเสน่ห์ของไทยอย่างหนึ่งครับที่ หาที่ไหนไม่ได้ครับท่านผู้ชม วันนี้ทุกคนเจอคนดัง สวัสดีครับคุณแพรรี่ สวัสดีครับ Happy Valentine
Happy วันตรุษจีนค่ะ
ครับอ๋อวันตรุษจีนด้วย โอเคครับผมท่านผู้ชมตรงนี้เดินไม่ได้แล้วครับ การจราจรเป็นอัมพาต โอ้โหโอ้โหท่านผู้ชมให้ดูครับ ตอนนี้เป็นประมาณจะสามทุ่มแล้วครับ การจราจรยังคงคึกคักติดขัดนะฮะดูครับ แอดมินว่าต่างชาติที่อยู่กรุงเทพมหานครครับ เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ มาเดินที่เยาวราชสำหรับค่ำคืนนี้ฮะ แต่ละร้านนี่คือทำแทบไม่ทันเลยครับ ดูครับ โอ้โฮเมื่อก่อนเนี่ยผู้ชมต่างชาติก็จะกินอาหารไทยทีไรนี้เขาคิดแล้วคิดอีกนะครับว่าอาหารไทยจะสะอาดไหมจะกินแล้วท้องเสียไหมครับแต่ณตอนนี้ท่านผู้ชมเราเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกดีใจมากๆครับที่เขาเชื่อมั่นแล้วก็เขาก็เชื่อว่าอาหารไทยสะอาดแล้วก็ปลอดภัยครับแล้วราคามันก็นี่ครับเป็นราคาทั่วไปไม่ว่าคนไทยต่างชาติก็จะหาซื้อได้ในราคาเดียวกันครับ ท่านผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศที่คึกคักแบบนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอบรรยากาศแบบนี้อีกแค่ไหนครับเพราะว่า อ่าบางครั้งทุกคนนี่ครับการการอ่าความไม่สงบครับเหตุการณ์บ้านเมืองครับเศรษฐกิจโลกครับอาจจะทำให้เราไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ครับแต่สำหรับค่ำคืนนี้แล้วท่านผู้ชมให้ดูครับความคึกคักของกรุงเทพมหานครครับสมกับเป็นมหานครครับระดับโลกครับเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็ครับอันดับต้นๆของโลกครับที่นักท่องเที่ยวต่างชาติครับนิยมเดินทางมาที่นี่ครับ มีทั้งแบบมากันเองครับ แล้วก็มาเป็นกรุ๊ปบริษัททัวร์แบบนี้ครับนี่ครับ ท่านผู้ชม สิ่งหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังถ้าเกิดมาเดินเยาวราชครับในช่วงที่คนเยอะแบบนี้ก็คือครับ ระมัดระวังกระเป๋าสตางค์ครับโทรศัพท์มือถือครับการล้วงกระเป๋าครับก็ยังคงมีนะฮะ
กล้วยกับผักหน่อย
โอ้ท่านผู้ชมเมื่อกี้นะครับแอดมินมาเยาวราชหลายครั้งมากมาทำทัวร์พาท่องเที่ยวมาเดินสตรีทฟู้ดชิมที่นี่ แต่ไม่เคยเจอบรรยากาศที่คึกคักแบบนี้ครับ อันนี้สารภาพตรงๆว่าอันนี้คือครั้งแรกที่ได้เห็นบรรยากาศเยาวราชในกลางคืนที่คึกคักแล้วก็แบบนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะขนาดนี้ฮะ ท่านผู้ชมยิ่งร้านนี้ให้ดูบรรยากาศครับ ไม่มีคนไทยแม้แต่คนเดียวครับส่วนมากเป็นนักท่องเที่ยวชาวยุโรปแล้วก็เป็นนี่ฮะเป็นชาวจีนชาวเอเชียครับดูครับ
Welcome, welcome, seafood welcome.
ทุเรียนนี่ก็เป็นที่นิยมมากสำหรับชาวจีนครับท่านผู้ชมนะครับ ต่างชาติยุโรปบางคนครับเขาก็อยากชิมครับ แต่พอชิมแล้วเขาก็ <laughs> โอเคครับจบ แต่ถ้าเกิดคนไทยคนเอเชียบ้านเราทุกคนทุทุเรียนนี่คือของโปรดครับ เป็นของที่นี่ฮะ จะต้องกินให้ได้ครับ เวลาถึงหน้าทุเรียน โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ครับแอดมินพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมบรรยากาศครับที่ถนนเยาวราชครับในค่ำคืนของวันเสาร์ครับตรงกับวันที่ สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ท่านผู้ชมบรรยากาศอย่างที่ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ <laughs> คึกคักสุดๆ เดินแทบจะไม่ได้ครับนี่ฮะเป็นอีกวันหนึ่งครับในรอบหลายๆปีครับที่เยาวราชครับเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับนี่ฮะเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วรู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจครับ แต่ว่าก็มีหลายอย่างครับที่อยากจะปรับปรุงครับที่นี่ฮะก็อย่างการจราจรครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงเทศกาลแบบนี้ทุกคนนะครับ น่าจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแล แล้วก็อำนวยความสะดวกให้เพราะว่านักท่องเที่ยวจะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนี่ฮะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปแบบนี้ท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องด้วย ขอให้ค่ำคืนนี้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีแล้วก็มีความสุขครับ สวัสดีครับ